ติดเชื้อง่าย ติดเชื้อบ่อย ปัสสาวะแสบขัด เป็นภูมิแพ้ ไม่สบาย เพราะอะไร แก้แบบนี้นะครับ แล้วคุณจะแข็งแรง ไม่ป่วยง่าย มีใครเป็นภูมิแพ้ไหม หรือไม่สบายบ่อย พิมพ์ว่าป่วยง่ายลงมาหน่อย ทำไมเราถึงป่วย คนเราเนี่ยมีทหารด่านหน้าอยู่แล้ว เราป่วยเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราตกหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าคุณจะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อที่ปอด เป็นไข้หวัดใหญ่ เป็นโควิด หรืออะไรก็แล้วแต่ มาจากหนึ่งเราสัมผัสเชื้อไปรับเชื้อมา ไม่ใช่อยู่ๆเราจะป่วยได้เอง กับ 2 เราภูมิคุ้มกันตกลงด้วย อะไรทำให้ภูมิคุ้มกันเราตก นี่เป็นสาเหตุหลักมากๆเลยนะครับ นอนน้อย ใครที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง คุณจะป่วยง่าย มะเร็งจะชอบ อันที่3ที่ทำให้คุณป่วยง่าย หรือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อในปอด ติดเชื้อในอะไรก็แล้วแต่ ก็คือคุณกินอาหารที่ลดภูมิคุ้มกันของคุณ ใครที่ป่วยง่ายเนี่ยป่วยเป็นอะไรพิมพ์ลงมาหน่อย เรื่องของเจ็บป่วยทุกโรคเลย มาจากหนึ่งเราไปรับเชื้อมา รับเชื้อโรคไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว พยาธิเชื้อรา หลากหลายเชื้อ 2 เรานอนน้อยนอนไม่พอ ภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาวเราก็ตก ซึ่งภูมิคุ้มกันของเราเม็ดเลือดขาวเนี่ยเหมือนเป็นทหาร ภูมิคุ้มกันของเราเป็นกองทัพทหาร ถ้ากองทัพทหารไม่แข็งแรงก็คือเรานอนไม่ดี หรือกองทัพทหารไม่มีครูฝึกก็คือคุณวิตามินดีต่ำคุณก็จะยิ่งติดเชื้อง่าย น้ำมูกไหลง่าย ป่วยง่าย ฟึดฟัดง่าย มะเร็งก็จะชอบ ดังนั้นแค่นอนอย่างเดียวไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะ นอนสำคัญมากกับการเจ็บป่วย กับทุกโรคเลย กับความดันสูง กับเบาหวาน กับการลดความอ้วน โดยเฉพาะมะเร็ง ดังนั้นนอนให้ดี และคุณต้องฝึกทหารเพื่อนๆนอนกันวันละกี่ชั่วโมงครับ อะไรเป็นครูฝึกภูมิคุ้มกันของเรา วิตามินครับ ชื่อเขาก็บอกแล้วนะครับคำว่าวิตามินคือสารสำคัญต่อการใช้ชีวิตและต่อการดำรงชีพ โดยเฉพาะวิตามินดี ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ป่วยง่าย ติดเชื้อง่าย วิตามิน D3 จะช่วยทำให้กองทัพทหารของคุณแข็งแรง อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณไปรับเชื้อมา คุณก็ติดเชื้อได้อยู่ดีนะ เพียงแต่ว่าถ้าระดับวิตามินดีของคุณมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม นั่นก็คือ 50 ถึง 80 หยวนได้มากสุดก็ประมาณ100ที่เป็นหน่วยนาโนกรัม per มิลลิลิตรภูมิคุ้มกันคุณจะดี แล้วคุณจะป่วยน้อยไม่ค่อยป่วย มะเร็งก็จะกลัว กระดูกคุณก็จะช้า แต่มีข้อควรระวังวิตามินดี ถ้าคุณจะกินมีวิตามิน K2 คู่เสมอ แล้วกระดูกคุณจะแข็งแรง วิตามินดีไม่ทำให้คุณมีหินปูนตกค้าง ถ้าคุณกินคู่กับวิตามิน K2 ทานวิตามินตัวไหนบ้าง พิมพ์บอกหน่อยได้ไหมครับทำไมเราถึงติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ ในเคสที่ถามหมอมาเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเจอแคลเซียมในทางเดินปัสสาวะทำไมเจอแคลเซียมในกระเพาะปัสสาวะ เพราะว่าคุณติดเชื้อไงครับ ฟังให้ดีๆนะฮะหินปูนหรือ plaque หรือ calcification มันจะมาได้ตลอดเวลาเมื่อเรามีภาวะอักเสบในร่างกาย ไม่ว่าคุณจะอักเสบในหลอดเลือดก็เกิดเป็นหินปูนที่หลอดเลือด อักเสบที่ไตก็มีนิ่วในไต อักเสบที่กระเพาะปัสสาวะก็มีหินปูนในท่อปัสสาวะ หรือในกระเพาะปัสสาวะไม่เกี่ยวกับวิตามิน D3 โดยเฉพาะถ้าคุณกินคู่กับวิตามิน K2 เนี่ยอันเนี้ยมันคนละเรื่องเลย แล้วคุณยิ่งต้องกินซะด้วยซ้ำไม่ใช่คุณมาไปอ่านข้อมูลจาก Google แล้วจับแพะมาชนแกะนะฮะว่าวิตามินดีดูดซึมแคลเซียมเลยแปลว่าฉันแคลเซียมมีหินปูนที่กระเพาะปัสสาวะเพราะฉันกินวิตามิน D3 ไม่ถูกต้องนะครับ วิตามิน D3 ดูดแคลเซียมมา แต่ถ้าเรามีวิตามิน K2 ช่วยเอาแคลเซียมไปเก็บในกระดูกครับ อยากได้ตัวบำรุง D3 K2 พิมพ์ว่า DK ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อั้นฉี่ ใครที่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ ฉี่แสบขัด ฉี่แล้วเจ็บ ฉี่แล้วมีสีขุ่น ฉี่แล้วตกตะกอน ฉี่แล้วมีก้อนออกมา ไม่เกี่ยวกับวิตามินดีที่คุณกินเลยนะครับ มันมาจากปัจจัยอื่น นั่นก็คือคุณติดเชื้อแบคทีเรียในทางเดินปัสสาวะ ในท่อทางเดินปัสสาวะ ในกระเพาะปัสสาวะ พอเวลาคุณติดเชื้อเนี่ยมันเกิดภาวะอักเสบ ร่างกายเรามันฉลาดครับ ร่างกายเราจะพยายามซ่อมแซมภาวะอักเสบเหล่านี้ ด้วยการเอาหินปูนมาแปะเหมือนเป็นพลาสเตอร์เหมือนเรามีแผลบาดแล้วเราพลาสเตอร์มาแปะครับ ก็คือเวลาเราอักเสบในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดเต้านมลำไส้มดลูกโพรงมดลูกทางเดินปัสสาวะ หรือท่อทางเดินปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีหินปูนมาแน่นอน ถ้าคุณติดเชื้อซ้ำๆเก็ตพิมพ์111ลงมาหน่อย ถ้าเพื่อนๆจะกินวิตามิน D3 เพื่อบำรุงภูมิบำรุงกระดูกบำรุงระบบเผาผลาญและการนอนหลับและลดปวดข้อต่อต้องกินคู่กับวิตามิน K2 เสมอ เพราะเขาทำงานด้วยกัน วิตามิน K2 จะช่วยเอาหินปูนที่มันตกค้างเนี่ยกลับไปเก็บในกระดูก ดังนั้นถ้าคุณไปเปิด Google ว่าโอ้กินวิตามิน D3 แล้วมันทำให้เกิดแคลเซียมตกค้างก็เพราะมันกิน D3 อย่างเดียว มันไม่มี K2 อันนั้นน่ะไม่ควร คุณจะกิน D3 ต้องมี K2 ด้วย ทุกครั้งถ้าคุณจะกินเพื่อบำรุงกระดูกข้อต่อภูมิคุ้มกันมะเร็งระบบเผาผลาญไขมันพอกตับไวทองกล้ามเนื้อลดปวด หรือเรื่องภูมิคุ้มกันอันดับ top เลยคือ D3 ดังนั้นคุณไม่ได้มีหินปูนในเลือดจากวิตามิน D3 ทุกคนพิมพ์บอก D3 กินคู่กับ K2 เสมอ ใครมีอาการแบบนี้ทำให้คุณติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ 1. ฉี่ไม่สุด 2. ฉี่แล้วแสบ 3. ฉี่แล้วมันขุ่น 4. ฉี่แล้วมีเม็ดกรวดออกมา 5. ฉี่แล้วมันร้อนเหมือนแสบแล้วก็มีคันช่องคลอด 6. คุณอาจจะอั้นฉี่บ่อย แล้วก็เวลาฉี่เนี่ยฉี่ไม่ค่อยออก ฉี่เล็ดฉี่กระปิดกระปอย อาการที่ 7 คือคุณปวดเอว ไม่ใช่ปวดกล้ามเนื้อนะ หมายถึงว่าคุณปวดเอวแบบต้องเคาะทุบแล้วถึงปวด ไม่ใช่ไปกดกดแล้วปวด ถ้าคุณมีอันนี้คือคุณติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับ แล้วนานๆไปเนี่ยคุณก็จะติดบ่อย แล้วคุณก็อาจจะเกิดหินปูนในทางเดินปัสสาวะได้นะครับ พิมพ์บอกหมอหน่อยนะ มีข้อไหนกดเลขนั้นลงมา อย่าทำแบบนี้ถ้าคุณไม่อยากติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ฉี่แสบขัดทรมาน อย่าทำเลยคือ 1 ปวดฉี่แต่ไม่ไปฉี่ อั้นแล้วอั้นอีกอั้นจนหายปวดทำให้คุณติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะทำให้มีหินปูนตกค้าง 2นะครับคุณเช็ดก้นไม่ถูก โดยเฉพาะคุณผู้หญิงจะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้มากกว่าผู้ชาย เพราะท่อทางเดินปัสสาวะมันสั้นทำให้เชื้อโรคมันเดินทางย้อนสวนกลับเข้าไป เวลาคุณจะฉีดน้ำอย่าฉีดแล้วให้มันกระเด็นไปโดนช่องคลอด อย่าฉีดไปข้างหน้า ให้ฉีดไปข้างหลัง ข้อที่ 3 ที่คุณต้องเลี่ยงใส่เสื้อผ้ารัดมากๆ เวลาเดินทาง เวลาที่คุณนั่งรถเดินทางขึ้นเครื่องบินขึ้นรถไฟ อย่าใส่อะไรที่มันรัดมาก อันที่ 4 ดื่มน้ำเยอะๆ ใครที่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ ติดเชื้อในท่อฉี่บ่อยๆ ดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรขึ้นไป อันที่ 5 ลดการกินอาหารที่ทำให้คุณติดเชื้อง่าย อาหารสีแดงเนี่ยกินแล้วติดเชื้อง่ายมากๆ ใครอยากได้สูตรอาหารสีแดงพิมพ์ว่าสีแดง อาหารสีแดงเนี่ยกินแล้วติดเชื้อง่ายมากๆ มีอะไรบ้าง 1. นมวัว 2. เนย 3. ชีส 4. ของทอด 5 ปาท่องโก๋ 6 เฟรนช์ฟราย 7 ไข่เจียว ไข่ดาว 8 พวกเนื้อสัตว์ติดมันแล้วไปทอดหมูกรอบอย่างนี้ 9 ไอ้พวกน้ำราดพะโล้น้ำราดหมู 3 ชั้น ข้าวขาหมู น้ำตาลมากเกินไปทำให้คุณติดเชื้อง่าย ป่วยง่าย กระดูกพรุนไตเสื่อม ความดันสูง แล้วก็ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะง่าย กินอาหารสูตรเหรียญทอง กินพืชผักผลไม้ น้ำแร่ น้ำสะอาด น้ำไม่หวานไม่เอานม แล้วไตแล้วทางเดินปัสสาวะคุณจะดีขึ้น พืชผักผลไม้ที่คุณชอบ ใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าขอสูตรอาหารเหรียญทอง ผลไม้อะไรบำรุงไตดีมากๆ ลดการติดเชื้อ ลดการเกาะของเชื้อโรค ลดการอักเสบของไตเลยนะ และทางเดินปัสสาวะนะ คือแครนเบอรี่แต่ไม่ใช่แครนเบอรี่แห้งนะ ต้องเป็นแครนเบอรี่แบบเป็นผล หรือเป็นสารสกัด cranberry extract ซึ่งเขาจัดทำเป็นอาหารเสริม ไม่ได้ให้กินเป็นผลไม้แห้งนะแครนเบอรี่แห้งไม่เอานะ เดี๋ยวมันจะยิ่งหวาน และเดี๋ยวคุณจะยิ่งติดเชื้อง่ายแครนเบอรี่นี่บำรุงไตดีมาก ช่วยลดการติดเชื้อในไต ช่วยลดการติดเชื้อของเยื่อหุ้มทางเดินปัสสาวะ ช่วยลดอักเสบในไตและทางเดินปัสสาวะ เบอร์รี่หลากชนิดตัวอื่นก็ได้หมดเลยนะ ลูกหม่อนก็ได้บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่กีวีกีวีนี่ดีมาก วิตามินซีนี่ดีมาก ซึ่งใครที่อยากได้แครนเบอร์รี่หากันเอาเองได้เลย หรืออยากดูสูตรของผมก็พิมพ์ว่าบำรุงไต วิตามินดีก็ช่วยในเรื่องของไตเหมือนกัน เพราะไตคุณเนี่ยมันสร้างวิตามินดี แล้วถ้ายิ่งคุณไตเสื่อมระยะ 5 4 หรือ 3B คุณอาจจะสร้างวิตามินดีได้น้อยลงหรือไม่ได้ ดังนั้นนอกจากแครนเบอรี่สกัดเบอร์รี่หลากชนิดวิตามินดี 3K2 เนี่ยจำเป็นมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคไต และจริงๆจำเป็นมากๆสำหรับเกือบทุกคนเลยที่วิตามินดีขาดหรือไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม อย่างอื่นที่ช่วยเรื่องไตคุณก็จะมีโอเมก้า 3 พืชผักผลไม้ธรรมชาติ การนอนให้ดี การดื่มน้ำอย่างน้อย 2 ลิตรสำหรับผู้หญิง 3 ลิตรสำหรับผู้ชายที่เป็นน้ำไม่หวาน การที่คุณออกกำลังกายเบาๆ การที่คุณเลี่ยงเหล้าเลี่ยงบุหรี่เลี่ยงมลพิษเลี่ยงสารพิษเลี่ยงการอั้นฉี่เลี่ยงการไปมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้ปกป้อง เช็ดก้นผิดด้าน เช็ดหลังมาหน้าอันนี้ก็ไม่ได้วันนี้ก็จะทำให้คุณติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะทันพิมพ์ทันทำไมเราถึงป่วยบ่อย แล้วเราป่วยง่ายเป็นภูมิแพ้ ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเป็นไซนัสเพราะอะไรแก้ยังไง อันดับที่ 1 เลย เช็คการนอนของคุณก่อน คุณนอนเป็นยังไง คุณนอนหลับยาก คุณนอนไม่ดี หรือคุณนอนดึกเกิน ภูมิคุ้มกันตกมะเร็งจะมา ความดันจะสูง ระบบเผาผลาญจะมีปัญหา เบาหวานก็จะมา มาทุกอย่างเลย นอนไม่ดีคือป่วยหลายโรคเลย แล้วถ้าเกิดคุณติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะบ่อย ฉี่แสบขัด ฉี่แล้วขุ่น ฉี่แล้วเป็นกรวดทราย อย่าอั้นฉี่ อย่าดื่มน้ำน้อย อย่าเดินทางนานแล้วหมักหมม แล้วร้อนแล้วไม่เปลี่ยนชุดชั้นในต้องเปลี่ยนบ่อยๆทำความสะอาดตัวเองดีๆ เวลาคุณติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือคุณติดเชื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปรับเชื้อมาเพิ่ม คุณจะมีเพศสัมพันธ์ก็ป้องกันหน่อย คุณจะไปที่ไหนที่มันสกปรกก็เช็ดมันให้ดีๆก่อน 4. ดื่มน้ำเยอะๆ ป่วยบ่อยป่วยง่ายเป็นภูมิแพ้ ติดเชื้อง่าย ฟื้นฟูยาก ดื่มน้ำเยอะๆ ผักผลไม้ โดยเฉพาะหลากสีเนาะผลิตภัณฑ์จากนมวัว นม เนย ชีส เบเกอรี่ พิซซ่า ออกกำลังกาย วิตามินดีต้องถึง ไม่อยากป่วยง่ายติดเชื้อง่ายป่วยบ่อยเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสผักผลไม้ โดยเฉพาะหลากสีเนาะผักเขียวเข้มๆผักสีม่วงกะหล่ำม่วงคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งบล็อกชอยบรอกโคลี ผักเหลียง ผักหวาน สายบัว ผักกูด หลากหลายผัก เห็ดหลากชนิด ผัดผัก ต้มผัก แกงผัก ไม่เอาทอด ไม่อยากป่วยง่าย ติดเชื้อง่าย ป่วยบ่อย เป็นภูมิแพ้ เป็นไซนัส ลดทอด ไข่เจียว ไข่ดาว หมูกรอบ ปาท่องโก๋ หมูสามชั้น หมูกรอบ กุนเชียง ลูกชิ้น พวกนี้ทำให้คุณติดเชื้อง่ายป่วยบ่อย ผลิตภัณฑ์จากนมวัว นม เนย ชีส เบเกอรี่ พิซซ่า ฮอทดอก เบอร์เกอร์ เปปเปอโรนี ไอศครีม กินได้อย่าเยอะ ออกกำลังกาย ถ้าคุณป่วยง่ายป่วยบ่อยอยู่ ลด ทุกคนพิมพ์บอกลดอาหารสีแดง